บรรยากาศในเฮ้าส์สตรอว์เบอรี่ยามเช้า เย็นสบายมากค่ะ แอร์นี่เย็นฉ่ำเลยค่ะ ฉ่ำปอดเลย แอร์นี่เย็นฉ่ำนะคะ ชอบ <laughs> ก็วันนี้ก็มาทำงานที่เฮาส์ในช่วงเช้านะคะ อ่ะ เช้า เช้าช่วงเช้าก็ดีค่ะ อากาศดีมาก ยังไม่ร้อน ชอบมากเลยอ่ะ ต้องมาเก็บ ต้องมาสูดอากาศ แอร์เย็นๆให้มันเต็มปอด เต็มพลัง เพื่อจะสู้งานอากาศร้อนๆในช่วงกลางวันนะ สตรอเบอรี่ก็เดินทางมาถึงตรงนี้แหละ พันยาโยชิมินะ ก็ถ้าวันนี้ถ้าเมื่อวานนี้ทำไม่เสร็จ เพราะว่าต้องไปติดผ้าก้าตรงโน้น ไอ้ผ้า ผ้ากองแสงน่ะมันหลุด สุดท้ายก็ต้อง ต้องทำใหม่ มันก็เลยไม่เสร็จ อืม ก็วันนี้จะเอาให้มันเสร็จ แล้วก็ไปทำพันธุ์เบนิฮอปเปต่อ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ ก็ปีเนี้ย สตรอเบอรี่ก็สู้ๆค่ะ คนก็สู้ สตรอเบอรี่ก็สู้นะ สตรอเบอรี่ก็สู้ คนก็สู้ อืม ต้องขอบคุณสตรอเบอรี่นะ ที่สตรอเบอรี่สู้ด้วยกันมา ปีกายนี่ก็หนักหน่อย แต่ปีนี้ก็เอาใหม่ไง มันก็มีดีไม่ดี ปะปนกันไปนะ แต่ละปีไม่เหมือนกัน ก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ เอ่อ ไม่ได้จ้างคนมาช่วยในการทำต้นกล้าสตรอเบอรี่ กรอกดินกรอกพอตโต้เนี่ย เออ กรอกดินเนี่ย ดินใส่พอตโต้เนี่ย อันนี้คือพอตโต้นะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าพอตโต้ มันมาจากภาษาอังกฤษว่า pot นั่นแหละ ก็กรอกดินก็รอบแรกอีป้าเป็นคนกรอก ปกติจะให้ ให้ อ่า คุณยายคนญี่ปุ่นมาช่วยทำ แต่ปีนี้ทำเอง แล้วรอบที่สอง ถาดที่สอง อีฉันกรอกเองค่ะ ก็เป็นปีแรกที่เราทำกันเองนะคะ แล้วก็ทำต้นกล้าตัดยอดไหลลานนาเนี่ย เนี่ยที่เราทำความสะอาดกันอย่างเนี้ย เป็นปีแรกที่เราทำกันเอง ทำเอง ส่วนมากก็ ก็อีฉันเป็นคนทำ ส่วนเสียบ เสียบยอดไหลอ่ะ ทำคนเดียวหมดเลยอ่ะ เออ ปีนี้แบบ แต่ส่วนมากก็ทำเองแหละ อีป้าก็ไปทำงานอย่างอื่น แยก แบ่งแยกงานกันทำไง ก็ปีนี้ก็ ก็เหนื่อยหน่อย ตื่นแต่เช้ามาทำ ก็เพิ่มเวลาให้ เพิ่มชั่วโมงให้เราอะ เลยนี้ทำงาน คือถ้าเราเพิ่มชั่วโมงให้เรา เราก็จะได้ทำงานไม่เร่งที่จนไป เราจะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไปไง มาทำแต่ทำแต่เช้า แล้วก็พยายามทำให้มันถึงห้าโมงหกโมงเย็นอะไรเงี้ย อืม ก็เป็นปีแรกที่เราทำเอง ก็ ก็ดีค่ะ ก็เราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องคนอารูไบต์เขาจะมาไม่มา เขาจะทำให้เราได้ดีขนาดไหน เออ ถ้าเป็นงานพวกเนี้ย ถ้าเราทำเองได้เราทำนะคะ เพราะว่าจ้างคนมาทำก็ไม่ค่อยคุ้มหรอก ค่าแรงแพงมาก พันหนึ่งร้อยเยนนะคะพันหนึ่งร้อยเยน แล้วงานพวกเนี้ยมันเป็นงานที่ มันไม่ใช่งานที่มันไหลตามเครื่องจักรเครื่องกลไง ถ้ามันไหลมาตามสายพาน ถ้าไม่ทำมันกองอยู่หน้าเราน่ะ มันต้องทำมันต้องเร็วไง แต่ว่าถ้าเป็นงานพวกเนี้ย ถ้าคนถ้า โอ้ยเลี้ยงงานก็ลูบๆคลำๆอยู่นั่นแหละพูดมากก็ไม่ได้ เราเองเป็นฝ่ายเครียด <laughs> เราเป็นฝ่ายเครียด เออ ใช้สมอง สมมติว่าจ้างมาทำช่วงเช้าสามชั่วโมง อืม แล้วก็พักเบรก พักเบรกเออไม่ใช่สิบห้านาทีนะ บางทีมันสามสิบนาทีมันก็ไปแล้ว เออ ก็เหลืองานสองชั่วโมงครึ่ง มันก็ได้ไม่กี่ถาดอ่ะ เออ ก็ เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ค่อยคุ้ม ถ้าเราทำเองได้เราทำเองเลย ไม่ต้อง ง้อ คนมาช่วย แต่ว่าถ้าหน้าหนาว เราไม่ได้อยู่เฮาส์เราต้องไปขายสตรอเบอรี่ เออ ก็จ้างเข้ามาเด็ดใบเด็ดอะไร อืม เด็ดใบแก่ เด็ดทำความสะอาดอะไรเงี้ย ก็ ก็ดีค่ะ ก็มีคนช่วยในช่วงนั้นไง ถ้าไม่งั้นเราก็ทำเองทั้งหมดไม่ไหว อืมทำไม่ไหวนะ ส่วนเราก็สู้ๆกันต่อ ขออย่างเดียวว่า ขอให้ร่างกายแข็งแรง ขอให้ป๊าแข็งแรง เราแข็งแรง เราก็ทำได้นะ ก็มันเป็นงานที่ คือเราไม่ได้ทำใหญ่มากมายอลังการเนี่ย เราไม่ได้มีคน ไม่ได้มีพื้นที่เยอะๆ เอาเท่าที่เราทำได้ อืม สภาพร่างกายก็แก่ทรุดโทรมลงทุกวัน เออ เอาแล้วเท่าที่เราทำได้ ทำไปถึงไหนก็ถึงนั้น นะ ก็สู้ๆกันต่อค่ะ สู้ๆกันต่อ ก็ยังยังแข็งแรงยังสู้ยังทำได้อยู่ก็ทำ ถ้าเราทำไม่ได้แล้วเราจะเสียใจว่าตอนที่เราทำได้เราไม่ทำไง เราก็ทำ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆกันต่อนะคะ ถ้าเราเลี้ยงดูตัวเองได้ มันก็ไม่เป็นปัญหากับสังคมไง ไม่เป็นปัญหากับตัวเราด้วย เราก็จะจะได้ มีความสุขตามอัตภาพ ภูมิใจในตัวเอง เลี้ยงดูตัวเองได้ นะ มันก็จะมันก็จะส่งผลดีต่อสังคมไง แล้วก็สู้ๆกันต่อค่ะ ก็แล้วก็ส่งกำลังใจให้ทางเมืองไทยด้วยนะคะ ขอให้ทหารทุกคนปลอดภัย สู้ยิบตาเพื่อรักษาอธิปไตยของไทยไว้ ส่งกำลังใจทุกวันนะคะ ติดตามข่าวทุกวัน ก็ขอให้ เมืองไทยจงเจริญ ประเทศไทยจงเจริญ คนที่คิดร้ายต่อประเทศชาติ คนที่ขายชาติ ก็ขอให้มันตายตกไปตามกันนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทำงานต่อกัน สู้ๆค่ะ